จะไป What เดี๋ยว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 เธอเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับช่อง KappaBoi นะแล้วก็ <laughs> ผมเพิ่งตื่นนะไม่ใช่อะไรหรอกแต่ช่างเรื่องทรงของผมไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วพูดถึงของที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้ก่อนดีกว่านะฮะและของที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะซึ่งน่าจะเข้ามาไม่วันที่ผมลงคลิปก็วันถึงสองวันหลังจากที่ผมลงคลิปนะฮะก็จะเป็นทางด้านของปืนร้อยนัดนะฮะที่กำลังจะมาแล้วผมก็เคยได้ spoil ไปแล้วนะแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการ spoil แบบเต็มสูบนะฮะก็คือเห็น skin แบบเต็มตัวนั่นเองเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปสุ่มของกันดีกว่านะฮะดูซิว่าวันนี้จะมีดวงหรือเปล่านะและของที่เข้ามาในวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของชุด Clockwork Tin นะฮะซึ่งเอาตรงก็ถือว่าดูไม่แย่นะครับดูไม่แย่ดูไม่แย่นะแต่ก็อาจจะไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะ รวมๆถือว่าก็น่า น่าจัดอยู่แหละก็คือได้มามันก็ดีนะแต่ไม่ได้อยากได้เท่ากับชุดพวกนี้นะฮะเอาตรงๆนะชุดเนี้ยกับชุดนี้นะครับ บอกเลยว่าชุดเนี้ยความสวยงามนี่พอๆกับชุดเมื่อกี้เลยนะ คือสวยมากจริงๆนะแบบสวยแบบเลิศเลยอะเออ โอ้ย หลอกกันเก่ง
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมมีตั๋วอยู่สี่สิบตั๋วนั่นเองเยอะมากๆนะฮะเนื่องจากว่าผมเกลือมาเยอะนะแต่ก็หวังว่าจะได้อะไรสักอย่างในคลิปคลิปนี้นะเราก็จะมาสุ่มกันสักห้าสิบรอบแล้วกันนะครับห้าสิบรอบเนื่องจากว่าจะเก็บ ยู ซี ไว้สุ่มทางด้านของร้อยนัดด้วยนะเพราะผมก็อยากสะสม material เหมือนเดิมนะฮะดูซิว่าว่าเราจะได้อะไรน่าสนใจหรือเปล่าในครั้งนี้นะ รอบที่หนึ่งจะไป What เดี๋ยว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 เธอเป็นอย่างเงี้ยอ๋อผมกด skip อยู่อ่าโอเคนะโอเคนะงงกำลังงงอยู่เมื่อกี้ผมกด skip ค้างไว้นะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นเนาะก็เอาซะตกใจเลยตายเลย แบบไม่มีแอนิเมชันอะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ของชมพูมาก็ถือว่าดี แต่จะได้อีกหรือเปล่า ไม่มี โอเคต่อต่อต่อถ้าจะให้ดีผมอยากได้ชุดนะถ้าจะให้ดีนะแต่ไม่รู้มันจะดีด้วยกับผมหรือเปล่า bro อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็โอเคไม่มี แล้วก็รอบที่สามใช่ไหมหรือรอบที่สี่วะรอบที่สี่เอ๊ะ อ่าฮะ โอ้โหเกลือเลยนั่นนี่คือรอบที่ห้านะฮะรอบที่ห้ารอบที่ห้ารอบที่ โบะ จะเป็นอะไรเออ กล่องคลาสสิกก็เหมือนเดิมนะความเกลือนี่ก็เกลือแบบคลาสสิกเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีเลยอ่าแถมให้อีกสักรอบแถมให้อีกสักรอบ อือ หกรอบกันไป ขอละ อ่า เอือ ยัง โอ้โหอย่าไปสุ่มเลยกล่องคลาสสิกเนี่ยฮะไม่แนะนำเลยว่าโคตรเกลือ เกลือจนไม่รู้จะเกลือยังไงแล้วเนี่ยอย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะทางด้านของคลิปมินินะครับทางด้านของคลิปมินิของผมนะซึ่งจริงๆแล้วเป็นคลิปที่ผมอัพจนตันนะถึงผมจะไม่ได้สุ่มตันก็เถอะเพราะ material ผมเหลือเยอะนะฮะและสำหรับคนที่ดูมาถึงจุดๆนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้แจมกันนะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทาง Richman Shop ได้จัดขึ้นนะฮะซึ่งกิจกรรมนะฮะก็ง่ายแสนง่ายนะเพียงแค่เพื่อนๆไปคอมเมนต์และกดไลค์นะฮะอย่าลืมไปกดไลค์เพจ Richman Shop กันด้วยนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ในคลิปคลิปนี้ที่เขาได้แชร์ไปนะครับไปคอมเมนต์อะไรก็ได้เลยเกี่ยวกับคลิปคลิปนี้เลยนะไม่ว่าจะชอบอะไรหรือว่าติดตามเพราะอะไรหรือว่าชอบ Richman Shop เพราะอะไรก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะฮะและทาง Richman Shop เองก็จะเลือกสามคนนะฮะเพียงสามคนเท่านั้นนะที่ไปคอมเมนต์และรางวัลเองก็จะเป็นรางวัลละสามร้อยบาทนะครับซึ่งเยอะมากๆนะสามร้อยบาทเป็นเป็น ยู ซี นะฮะก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้ก็จะมีแทบจะทุกคลิปเลยนะใครที่ดูอยู่นะฮะมาดูกันได้ทุกๆคลิปเลยนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Richman Shop เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าเขาแจกเยอะมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเกริ่นไว้เกริ่นไว้เผื่อที่ว่าเออใครที่อยากได้ ยู ซี ฟรีนะอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะไปดูทางด้านของของที่เราได้มาดีกว่า ก็ดูเกียร์ดีแหละแต่ก็ไม่ค่อยเข้ากับชุดนะนะก็เปลี่ยนกลับก่อนเปลี่ยนกลับ เนี่ยดูดีละผมชอบมากเลยชุดดีเอาล่ะไปดูทางด้านของ spoil กันดีกว่านะฮะว่าวันนี้เรามีอะไรมาให้ดูกันบ้างเนาะก็เหมือนทุกๆครั้งนะฮะผมก็จะเอา skin แบบเต็มสูบมาให้ได้รับชมกันก่อนที่มันจะเข้ามาเนาะซึ่งครั้งนี้เองก็จะเป็นทางด้านของ Winter Queen เอ็ม สองสี่เก้า นะฮะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Level หนึ่งนะก็ถือว่าดูไม่แย่เลยนะครับ และถ้าเกิดดูจากด้านซ้ายมือนะเพื่อนๆก็จะเห็นฮะว่ามันมีถึง Level ห้านะก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็อย่างน้อยก็มีถึง Level ห้านะครับส่วนทางด้านของ Q Effect ผมว่าสวยมากเลยนะ Q Effect นี่ถือว่าดีมากเลยนะฮะมันออกแบบลุ้งๆปลายๆนะและส่วนระดับสามฮะ Advanced Form ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะลวดลายแบบทองทองขาวๆถามว่าดูดีไหมก็ถือว่าดูดีอยู่นะไม่แย่เลยนะครับไม่แย่เลยนะสำหรับปืน Level ห้าและถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ Q Message เองนะฮะซึ่ง Q Message ก็ถือว่าเฉยๆแบบเฉยๆเลยนะ อันนี้เองก็จะทำให้ผมแบบตัดสินใจได้ค่อนข้างดีนะฮะว่าไม่น่าเอาเท่าไหร่แต่ทางด้านของ Final Form นะฮะหรือก็คือระดับสุดท้ายระดับห้านะ
สวยมาก สวยจริงๆนะ น่าโดนมากๆเลยนะครับ ผมว่าเป็นปืนที่เลเวลห้าสวยมาก skin เองนะ skin เฉยๆเท่านั้นนะครับ ไม่นับอย่างอื่นนะ แต่ถ้าเกิดนับอย่างอื่นก็เออ ผมว่าอาจจะไม่เท่าไหร่นะ ถามว่าผมจะสุ่มไหมก็คงไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะผมก็อยากได้แค่ปืนเลเวลเจ็ดนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นนะ คลังของผมมีแต่ปืนเลเวลเจ็ดยกเว้นนะครับ ยกเว้นอูซี่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนั้นให้กรณีพิเศษเพราะเป็นปืน limited เนาะ ก็โดยรวมแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ นอกจากว่าอย่าลืมนะครับเข้า Discord ของผมด้วยนะ ซึ่งกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมจะเริ่มจัดใน Discord แล้วนะ อย่างเช่นการแจก ยู ซี อย่างเช่นการสร้างห้องเล่นกับเพื่อน ๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ อย่าลืมเข้า Discord กันด้วยนะฮะ ซึ่ง Discord ผมจะมีลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้นะครับ บวกกับว่าผมเปิด Instagram ใหม่แล้วนะฮะ เผื่อเพื่อน ๆ อยากจะไปติดตามกันก็สามารถไปติดตามกันได้เลยนะ ผมก็จะลงรูปลงข่าวสารอะไรในนั้นซะส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะติดตามเนาะ หวังว่าคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆด้วยนะฮะ บริหารบัญชีเรื่องกันดีๆนะ เพราะช่วงนี้ของค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เศรษฐกิจเราก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ <laughs> แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังสนุกกับเกมอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องเครียดกับการเติมเยอะนะฮะ เพราะเกมนี้ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเล่นเก่งขึ้นนะฮะ นั่นเสนอจากว่าพอเรามี skin แล้วเราแบบอยากใช้มันจนแบบไม่อยากตายอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> แต่มันไม่ได้ทำให้แบบ damage เพิ่มขึ้นอะไรเนาะ ก็อย่าไปคิดอะไรเยอะเกี่ยวกับ skin นะฮะ ก็บริหารการจับจ่ายใช้สอยให้ดีๆแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ลำบากกันทุกคนนะฮะ รวมถึงผมด้วยนะ แต่ก็นะ เราจะผ่านไปด้วยกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้